องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าอย่างผู้เลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจึงไม่ขาดสิ่งใด พระองค์ทรงให้ข้าพเจ้านอนพักอยู่ในทุ่งหญ้าเขียวขจี ทรงนำข้าพเจ้าไปริมสายนทีที่เงียบสงบเพื่อฟื้นฟูจิตใจของข้าพเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้ารำพึงถึงความรักของพระองค์ในพระวิหาร ทรงชี้ทางให้ข้าพเจ้าเดินไปบนมรรคาแห่งความชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ แม้ข้าพเจ้าจะต้องเดินไปในหุบเขาที่มืดมิด ข้าพเจ้าก็จะไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่กับข้าพเจ้า พระคาถาและพระธารพระกรของพระองค์ช่วยข้าพเจ้าอุ่นใจ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้ารำพึงถึงความรักของพระองค์ในพระวิหาร พระองค์ทรงจัดเตรียมโต๊ะอาหารไว้สำหรับข้าพเจ้าต่อหน้าเหล่าศัตรู ทรงเทน้ำมันเจิมศีรษะของข้าพเจ้า ทรงเทเครื่องดื่มลงในถ้วยของข้าพเจ้าจนล้นปรี่ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้ารำพึงถึงความรักของพระองค์ในพระวิหาร พระกรุณาและความรักมั่นคงของพระองค์จะติดตามข้าพเจ้าไปทุกวันตลอดชีวิต ข้าพเจ้าจะพำนักอยู่ในพระคาถาขององค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไปเป็นนิจนิรันดร์ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้ารำพึงถึงความรักของพระองค์ในพระวิหาร